สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเบ้าดำครับ
<laughs> ถามกันอยู่หลังกล้องเธอเธอตำบักหุ่งอีกแล้วบ่ซั่นก็ตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะไล่สดย้ำใดพี่น้องเพิ่นก็บอกสาวฉ่ำเออสาวฉ่ำซะมัน
จะซ้ำอีกแล้ว
สาวเสริมจะอย่าลืมตำบักหุ่งเด้อจะอย่าลืมตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นแซ่บๆกินสู้ข่อยเบิ่งแน่ พี่น้องกะจังแบบดีดีขอตอนนี้ถือสะใจสาวเสริมเด้อค่ะตำบักหุ่งอีกแล้วพี่น้องตำบักหุ่งเจ้าของเนี่ยเด้อค่ะมื้อนี้ กินใส่ก็บ่คือตำเองเนาะเธอว่าบ่เธอ บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดบ่แซ่บดิเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บของเพิ่นอยู่แต่ว่าเฮานี่นะบ่คักใจเอาเธอว่าจะเอาพริกแห้งมาใส่ฉันนำ
<laughs> มาพอละ
ฉันอยากใส่พริกจากเครื่องครกนะอีหลีดิ
อืมไม่น่าค่อยตำ
ย้ำฉันกินผู้เดียวเนาะ
ตำมื้อนี้ซะก่อน
อันนี้ก็เครื่องครกแล้วนี่พี่น้อง ได้ ว่าฉันกินแต่หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่หั่นคันเอามาตำตำดีอยู่หั่นมืดค่ะ มื้อนี้ เครื่องยุดถึงเขาก็ซอยเครื่องใส่ก่อนบ่มีสูตรเด้อพี่น้องที่ว่าเอาบักเส้นบักฮุ้งใส่ก้อนหรือตำเครื่องก้อนน่ะ
เดี๋ยวจะมากับ
ก็แล้วแต่มักค่ะสิใส่แบบก้อนหรือหลังกับยั่วเข้ากันน้ำกันคือเก่า บักกอกสุกแล้วค่ะที่เอามาเป็นพวงน่ะ ส้มส้มบักกอกต้นนี้ ต้นใดก็บ่ทอต้นนี้บอกเลย ใส่สองหน่วยแต่ว่าลดบักนาวลงหน่อยนึง อืมอืม สุกเหลวอยู่แสดงว่าเป็นแก่แล้วเนาะ
เจอแล้ว
เขาไปเหมาต้นปะ
ไปมอต้นรถเนาะ
อืมไปเหมาต้นปะ อืม โอ้ยไหลไหล
ขาดไปเท่านี้
ทอดกระดูกหมูเด้อค่ะก็สิตำบักหุ่ง นี่ของแซ่บเฮากัน โอ้ยบ่าวใส่ที่หลังค่ะปูดอง ปูดองใส่ที่หลังมีพี่น้องมาขอซื้อน้ำปลาร้าสเสริมแบบขวดโค้กสั่น สเสริมไม่ได้ขายแบบขวดโค้ก <laughs> คันใส่นั่นไม่เสียดายค่าขวด ใส่ถ้าขวดเก่ากับบ่ได้เพราะว่าบางทีไม่ได้ต้มทุกมื้อนะ ใส่บักฮุงกันค่อยสิใส่อันนั้น มื้อนี้บ่ใส่น้ำปลาดอกเพราะว่ามีปูดองอยู่ ปูดองบ่อยากตำใส่เลย มันบ่เหลือเป็นตัวให้อิหยังก็
ยั่ว
มันบ่เหลือเป็นตัวให้เฮาอันกิน อืมที่จริงต้องมีบักเขือขึ้นเนี่ยนะ เธอไปเด็ดไม่สันจากสองหน่วยเนี่ยเธอไปบึดนึง พี่น้องขาดบ่ได้บักเขือขึ้นค่ะ ต้องใส่บักเขือขึ้น ใส่ไปเลยไหนก็ใส่รถค่ะ อืม อันนี้คืนพลอยสมซื่อนี่ คืนอีหลี พลอยอีหลีอยู่คืนคัก ปูดองมันนะค่ะ นี่น้ำยังบ่เน่าเลยเนี่ยเสริมต้องหมักเน่าก็เนี่ย อืม อืมอ้าวใส่อีกบ้าง
อย่างนี้
<laughs> ให้คนดำแล้วก็มากินปูดองให้ดิพี่น้อง อืม ใส่เอากินบ่ต่ำเด้
ตัวละหามันนี่เพิ่มมัน
โอ้นี่ว่าตัวละห้าเถอะ ตำบักต้องเนี้ยมันอึด ตัวละสิบตัวขาวๆหน่อยๆปูยี่น้ำผือ เอาจานมาเถอะ ข้างในหัวดำเราฝากตำหุ่งเราจะฝากงาม ตำแล้วมันสิอ้วนรู้อ่ะ มันจะเสริมตำนี่เลิศ ตอนไงตอนแข็ง <laughs> อืม ร้านนี้ก็คือร้านเฮาเนาะเธอว่าบ่เนาะ แซ่บแตกต่างกันไป ว่าไปสร้างนั่นไปสร้างน่ะบ่แม่นคนเรื่องมากเด้พี่น้อง แต่ย่านถือร้านนี้ว่าเพิ่นตำบ่แซ่บ เวลาจะเสริมสร้างตำหุ่งน่ะได้ยินบ่ค่ะ เผ็ดเผ็ดนัวนัวบ่สมบ่ใส่บักคือบ่ใส่บักทั่วฝักยาว ดูเนี่ยคันใดจังซี่เลยเนี่ย อืม พี่น้องเบิ่งเส้นข้าวปุ้นสาวเสริมดูค่ะอันนี้ลวกเสี่ยวนึงเอ้ยบ่แม่นลวกเสี่ยวนึงเกือบหมดห่อนะแต่ว่าบ่ฮอดหมดห่อเนาะเธอเนาะพุ่นน่ะ โอ้ โหย่านบ่อิ่มเส้นข้าวปุ้นงามทุกสีเด้อพี่น้องรสชาติบ่ได้แตกต่างกันเด้อค่ะ เพราะว่าสเสริมผลิตอันสร้างเพิ่นผลิตแค่สามสีแค่นั้นเนาะค่ะก็มีขาว ขาวจากข้าวมะลิแล้วก็ม่วงเนาะค่ะจากไรเบอรี่แล้วก็ข้าวกล้องเฮ็ดให้มันมีความแตกต่างซื่อๆแต่ว่าด้วยรสด้วยสีด้วยกลิ่นก็อันเดียวกันหมดด้วยเส้นค่ะพุ่นน่ะพี่น้องมึงสะเสริมสิยืดสู้เบิ่ง สุดแขนละค่ะเบิ่งเส้นข้าวปุ้น เบิ่งค่ะ พวก พุ่น บ่ได้เส้นขาดเส้นมุนเด้พี่น้องมาบัดเนี่ยค่ะมากินข้าวน้ำกันเนี่ยลุงแนวคิวแนวกินเฮามื้อนี้ล่ะ ทอดกระดูกค่ะทอดซี่โครงหมูเนาะค่ะซี่โครงหมูตำหุ่งแซ่บๆขัวหน่อไม้คือเก่าเนาะค่ะหมกหน่อไม้หมกหม้อพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะบัดนี้พี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำเสริมค่ะข้าวเจ้าแต่ว่าเสริมสิกินข้าวหน่อยๆดอกมื้อเนี่ยว่าสิจัดการข้าวปุ้น
นี่ครับ หืม ฮ้อน
บ่แซ่บอยากทำบักหุ่ง บางทีก็รับอารมณ์ฉันว่าทันบ่เธอ
อืมนี่ที่
สันว่าเป็นหยังสัน
<laughs> ซิมเสียบนี่
มันหนึ่งยังไม่ทันได้กินที่พี่น้องแต่ว่ามันจินตนาการภาพไปแหละพี่น้องเคยเป็นปะ
จังได้ต้องเสียบจ้ะ
คือพี่น้องอะอยากแข็งแองอะนะ อยากแห้งแล้วมันนี่จินตนาการไว้แล้ว
แม่นดีบงด้วย
มาใส่ซอสเดอร์ใส่น้ำปลาหอม
เนี่ยต่างกันครับ <laughs> สอดดู
ใส่น้ำปลาหอมออกนัวๆเค็มๆ กระดูกหมูค่ะพอซื้อนอกโลละร้อยสี่สิบบาท
มันจะเนื้อ
อืม อย่าไปตั้งแล้วไว้อีกว่า
เนื้อหลายความดุบ่ใครหลาย
เมื่อไหร่ ซื้อแล้วไหว
มึงดู นัวดีป่ะ
อืม
อืม
ดูจริงเลยป่ะ
อืม
<laughs>
นัวดีน้ำมัน แล้วจานพอกันนะ
อืม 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 ดูอ่านค่ะ ไม่สนามเพิ่มไหม
หืม
ลืมข้าวเป็นซอไก่ย่างให้อยู่แต่
นี่ถุง ถุงนี้เนาะแบบนี้เนาะ ในรถบนเอาบนเนาะ
ก็เห็นขวดน้ำเนี่ยหรอก อันนี้หมกน้ำใหม่แล้วค่ะเอามาอุ่น อืม อืมมันอะไรแล้วเนาะอืม
เนื้อที่ไหล
อืม
ส่งไปกินน้องไม่ใช่หรอ
อืม เนื้อเนื้อ เนี่ยขายของสิล่ะจะได้ขายอีก ให้ยึดมั่นไหมเราพี่น้องสมอง ให้ยึดมั่นมาขายของเดียว
เบิ่งเนื้อเพิ่น เพิ่ม กระดาษกระดูกกัน
กินข้าวอิ่มแล้วคนนี่ใส่กันเท่านั้น
คนยัง
เห็นไหม มื้อเดียวนึงเดียว
อืมปูน
อืม
อืมคือมุนแท้เนี่ย
อืม
คือมุนแท้เนี่ย คือว่าต่ำมามุน
ไหม มันแปลกมากเลยคืออืม ยังไม่เคยกินอย่างเดียว คือ แกงยอดอ้อย เห็นบ้านในคลิปมันไปหักต้นอ้อยน้อยๆมาน่ะ นั่นล่ะเอามาปอก แกงบัก
มันมานอนน้ำมันทานนะแต่แซ่บกันเนี่ย
เนาะ ไม่ค่อยกินปะ
เพราะมันกินนี่เพราะมันแข็งเนี่ย
มันเป็นนอหญ้าพี่น้อง คือนอใหม่เลยเนี่ย หญ้าลำใหญ่ๆน่ะ
เป็นแต่ยำปัดปัดดีนะ
อืม ลองปอกเบิ้งมันกับคล้ายๆหน่อไม้แต่ว่ามันก็เป็นลำหญ้าเนาะ
เออมาเปิดพัดลม
สนาว อืม มา เปลี่ยน เปลี่ยนสถานการณ์กัน ตำมะฮุ่งไปนะพี่น้องมาเด้อ มาลุยน้ำกันข้าง น้ำปลาอีก ไม่ต้องว่าเสริมกินเค็มเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ากินเค็มอยู่ แต่ว่าอย่าลืมนี่แหละค่ะ อยู่ในเส้นข้าวปุ้นเนี่ยมันเป็นน้ำนะค่ะ เพราะว่าเสริมบ่มากเอาเส้นข้าวปุ้นมาเสด็จน้ำไว้ก่อน มากินแบบร้อยน้ำองลงเลย บางเส้นมันจะแบบเด้ง โอ๊ยไม่อยากโฆษณาดอกพี่น้อง มันคือโฆษณาพด แต่ว่าพี่น้องเวลาพี่น้องค้นพบอย่างดีๆแล้วเนาะเขาก็อยากบอกต่อ นอกเหนือไปจากที่ว่าเขาขายนะ
มาเลยมาละมาแล้ว เอาอืม
อืมกับแก่ค่ะ
เอ๊บอืมแม่นเลยวะ ฝีมือไปเพิ่น
แซ่บคัก
มื้อหน้าถ่ายคลิปให้น้องเนาะ พ่อกับแม่น้องรุ่นเชียร์กับแกะ แม่นบ่แม่นบ่เบิ่งดูเบิ่งดู
บ่พอ เขาก็หาแนวมาป้อนกับแก
เออ
จากคนย่านกับแก่ซุมื้อนี้อยู่นำกับแก่อะไรกันเลย เห็นแล้วก็เลย
ฉันนี่ ฉันนี่เดี๋ยวผู้นึง สิโตนมันมันตอนมาถึงแล้วก็ได้คุบไม่เพิ่นก็ แต่ผมเชื่อเนาะ เขาเจ้าว่าอยู่กับแก่นี่มีแก่คอแก่สุกยัง
แก้โรคแก้ภัยก่อน
แก่ทุกอย่างครับ
แล้วมาแก้โศกเด้ ฉันโศกอยู่แหละครับไม่ต้องแก้
แก่ครับ
อืม
ปูดองปูดองสมุนใช่ปะ ไม่ได้เห็นตัวเลย
อืม อืม อืม
เธอเขาอยู่เนี่ย
หืม
เขา
ได้เบิ้ล
ปูดองจับ
อืม ทอดหมูกับแซ่บเข้ากัน อย่าไปสั่งแล้วว่าอีกกัน
อ่า
พี่ซื้ออีกเยอะ
ซื้อไว้เลย
เมื่อไหร่แล้วออกมาเนาะ ซื้อมาไว้เลยเนี่ย แซ่บร้อยสี่สิบบาทพี่น้องคุ้ม เมื่อไหร่ อืม พี่บอกยังไม่ได้เคลียร์เท่าอีปูแล้วค่ะ อีปูนี่เคลียร์ออกอยู่เพราะว่ากินเหลวยันขาเพิ่นไปขา อืม อืม ครับ อืม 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 แซ่บคักแซ่บเนี่ย ประกอบบักเล่นบักนาวกินเลย อืม มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บครับ แม่นแท้บักเขือขึ้นเนาะหน่วยเหลืองๆเนาะ แห้งมาก อืม เริ่มมีบักกอกตำเลยได้แซ่บเลยได้บักตำหุ่ง
น้ำดำมาติ
อืม ตำบักหุ่งเครื่องหลายๆลูกเล่นหลายๆ น้ำปลาแดกแซ่บๆ ตำบักหุ่งน้ำในเมืองในนาเนี่ย ที่เห็นเสริมบ่ลืมเลยเนี่ย สองตายายอยู่หน้าโรงน้ำแข็งเอสซันตะกี้พี่น้อง พอยังไงพี่น้องจะจำได้อยู่ดอกเสริมบอกตลอด อืม ซองตาย้ายเราเท่า ขายแบบว่าร้านไม่เป็นร้านดังร้านยัง ขายมือละหามือละสิบคก เก็บยอดผักกระถินมาไว้ให้ลูกค้า ไปซื้อ ไปซื้อกินด้วยความอยากอุดหนุน ร้านก็คือจังสิพังแน่บ่พังแน่ แต่เขาเห็นแล้วเขาอยากอุดหนุน บัดตำมาบัดเนี่ยพี่น้องโอ้ คือบนบา ผ่าขี้ริ้วห่อท้องแม่นอีเดีย เอาอีกกันนะค่ะ ท้องแตกแท้ๆมือน่ะ อืม สองจาน ตำห้องมื้อนี้เนี่ย ยังแซ่บซื่อๆให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พันในหูดำบ่กินน้ำเนี่ย เต็มร้อยบักพริกอ่ะ เพราะว่าซื้อบักพริกมาไว้เป็นถังค่ะ พริกแห้ง ย้ำปวดมาปวดอะไรไป แต่ว่าก็ยังไขอยู่เนี่ย สามสิบสามปีแล้ว ยังถือว่าโรคท้องโรคใสมามาเยียนหลาย กินแนวเสียว่าเป็นยัง กินกระทอกกะทินี่พี่น้องเริ่มเลย พริกกะทิ ร่างสะร่างกายคนเอาเนาะ เพิ่นสั่งมาบ่คือกันพี่น้อง ได้เบิ่งอันอยู่ใน Facebook บัก คนที่ว่าเพิ่นสร้างสถิติได้ ดำน้ำ ที่ว่าบ่ได้ใส่อหย่างเลยนะ ดำได้ลึกที่สุดในโลก เพิ่นถูกสร้างมาแบบใดบุ ปั่นให้ก็ตัวมีอหย่างนะร้อยดึงดึงลงไปคือจังอันมนุษย์กบ
เม็ดเป็นอยู่ดิเป็นเก่งเนี่ย ได้เห็นมุดลงไปหน่อยเดียววิ่งรถน้ำโขงขึ้น
อันนี้อยู่ในน้ำได้ สี่สิบแปดนาที
ว่าไป
เอาเธอไปเบิ้งแม่มาเสือสันฝรั่งอ่ะ ก้นมหาสมุทรน่ะ นักดำน้ำที่ว่าใส่อันเครื่องออกซิเจนน่ะ
อืม
บางคนยังไม่กล้าลงไปเลย ตรงที่เราลงไปน่ะ แต่เราลงไปน่ะลงไปด้วยมือเปล่า
อืม ครับ
แห้งลงไปเลิกโตแห้งบ่ฟู แห้งหนักไปเอง
เก้าสามอ่ะ
โอ้ ฮะ งั้นผมดับมาหยิบตามนั้นอีกแล้ว อะไรแล้วค่ะพี่น้องมือเนี่ยแซ่บครับแซ่บแน่มึงทุกค่ะน้องเสี่ยวต่ออยู่นี่เพราะว่าขับปูนเสริมเหลือตั้งหลายเนาะพี่น้อง
อืม
ตำห้องเด็ดๆใส่บักเขือขึ้นใส่ปูดองใส่บักกอกค่ะ ครบเครื่องของอิสานบ้านเฮา เมื่อหนาสิพาตำใส่บักขามอ่อนมาเนี่ยค่ะพี่น้อง แซ่บๆคือกัน
ถ้าบ่อึกบ่
ใส่บักขามอ่อนเนี่ยต้องใส่ปลาแดกโตเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้สักนิดแหละเด้อค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้แนมนะเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ